สวัสดีค่ะเซลนิวอีซูซุอมตะค่ะ ถ้าจะซื้อรถ 1.9 ป้ายแดงติดต่อเซลนิวได้เลยนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่แบงค์บ้านนานครนายกนะคะ พอดีจะมาดู 1.9 ที่แรงที่สุดในตอนนี้ ลูกค้าที่ซื้อรถกับนิวนะคะ อาจจะแต่งแรงแบบนี้ได้เลยนะคะไปเดี๋ยวเราไปพบพี่แบงค์กันดีกว่า สวัสดีค่ะพี่แบงค์วันนี้เรามาเยือนแบงค์บ้านนากันนะคะ
สวัสดีครับ
พอดีอยากเอา 1.9 มาทำพี่ อยากทำให้แรงเหมือนรถพี่ที่ลงสนามอะค่ะ มีอะไรแนะนำบ้างไหมพี่
นี่เดี๋ยวต้องคันนี้เลย
ของดีของดี ทำอะไรไปบ้างคะพี่
เครื่องยนต์เป็น 1.9 นะครับแล้วก็ เกียร์ก็จะเป็นคันนี้เป็นเกียร์ OS นะครับแล้วเทอร์โบเป็นมิติ 3,000 ครับแล้วเนี่ยไล่ประตูคาร์บอนใส่ฝาโปร่งอะไรมันหล่อๆเนี่ยแล้วก็ทำตรงคำตีก็วิ่งได้ละ
step เริ่มต้นน่ะราคาประมาณเท่าไหร่พี่ พอดีหนูอยากรู้ว่าที่วิ่งวิ่งเลยอะ
ถ้าเป็นรถ step เริ่มต้นที่เป็นรถเดิมนะก็ถ้าสมมติว่าเป็นรถที่ออกจากศูนย์มาเนี่ย 4,500 ก็แรงได้แล้วนะครับก็คือเริ่มต้นก็คือมี remap กระป๋องแล้วก็มีท้ายราง นะครับ
แล้วตัวนี้แก้วาล์วพร้อมเลยป่ะพี่
แก้วาล์วถ้ามี step แก้วาล์วก็มีชุดโปรเป็น 9,900 นะครับก็เป็นชุดโปร
โอ้ยถือว่าราคากำลังดีแล้วก็ไม่แพงด้วยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วรถที่วิ่งในสนามอะคะพี่ที่อันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยตอนนี้เวลาอยู่ที่เท่าไหร่คะพี่
ก็ถ้าเป็นรถบ้านยางบางตัน 5 ตอนนี้ก็วิ่งล่าสุดก็อยู่ที่ 10.8 นะครับในสนามแข่งจริงที่คลอง 5 ล่าสุด
พาไปลองหน่อยได้ป่ะพี่อยากลองความเร็วของรถคันเนี้ยว่า
รถหรือคน
เฮ้ยความเร็วของรถดิพี่ อยากรู้ว่าความเร็วของรถจะแรงขนาดไหนไงพี่
ได้ครับ
จะให้หนูขับเองจะให้หนูขับเองพังเป็นคันๆไปแล้วนะ
จะดีเหรอ
แต่ว่าหนูไม่ได้ลองเองนะหนูพาเพื่อนมาเฮ้ยสวยดิ
ทำไม เพื่อนสวยปะ
ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่แบงค์ที่พาไปสนุกนะคะ
ครับผม
อยากทราบว่าที่อู่มีอะไรแนะนำบ้างคะพี่ผลิตภัณฑ์ที่เปิดขายทางเพจ
อ๋อก็ที่อู่ก็จะมีเป็นผลิตภัณฑ์โตเกียวฟอร์แมนนะครับที่เราเป็นเจ้าของแล้วก็จัดจำหน่ายนะครับก็ใครที่อยากเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผม
เวลาก็มีให้เห็นอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้เนาะ
ใช่ครับผม
แล้วก็ฝากติดตามเพจพี่แบงค์
ก็เพจก็แบงค์บ้านนานะครับแล้วก็ Facebook แบงค์บ้านนา
Facebook TikTok
TikTok แบงค์บ้านนาแล้วก็ YouTube แบงค์บ้านนาครับผม
ก็ฝากติดตามนิวด้วยนะคะเซลนิวอีซูซุอมตะแล้วก็เพจก็อีซูซุอมตะนคร by นิวอรพันธ์นะคะ TikTok ก็อีซูซุอมตะนคร by นิวอรพันธ์แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพจทักออลลี่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
Deep within my mind, you know I'll always manifest it.